สวัสดีครับทุกๆคนเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องอัปเดตใหม่ๆเนี่ยขอมีเรื่องที่ต้องพูดสักสองสามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือว่าคุณภูริทัศน์ฝากมาบอกนะครับว่าใครที่ดู channel ผมนะครับแล้วก็ ไปซื้อของจะสั่งออเดอร์จากคุณภูริทัศน์นะครับที่มียอดเกิน หนึ่งพัน บาทจะได้ลดเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะจะได้ลดเพิ่มนะครับก็ใจดีมากๆเลยใครสนใจก็ลุยเลยฮะผมบอกได้เลยว่าคุณภูริทัศน์เนี่ยเชื่อใจได้แน่นอนครับอ่ะต่อไปเรื่องต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากเลยฮะที่ทุกคนสนใจในกิลด์ของผมนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารับได้แค่สองคนจริงๆผมก็เลยต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับขอให้เป็นโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่นะเรื่องกิลด์นะส่วนเรื่องที่สามนะครับก็อ่ะวิกทอร่านะครับที่มีคนถามว่าอยากได้รีวิวเนี่ยจริงๆผมทำรีวิวไปแล้วแล้วผมบอกหลายทีแล้วด้วยแต่ว่ามันไปพูดท้ายๆคลิปไงคนอาจจะดูกันไม่ถึงก็เลยจริงๆแล้วรีวิวของวิกทอร่ามีอยู่ในรีวิวเดียวกับของ อ่ามิรันดานะครับอยู่ท้ายคลิปของมิรันดาครับมันเป็นรีวิวคู่สองตัวครับถึงมันจะแห้งๆในเรื่องของไม่มีตัวแต่ว่าทุกอย่างมันก็เหมือนกันหมดเลยฮะเพียงแต่ว่าตอนนั้นนะเรื่องของอา up skill ไปอยู่บนเว็บนะครับที่เหลือคือ อ่าเหมือนกันหมดเลยส่วนตั้งแต่ part อาวุธเข้ามาเนี่ยมาอยู่ในเกมหมดเลยฮะแต่ว่าส่วนรีวิวการใช้งานจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าอ่าได้อะไรมาบ้างในวันนี้นะครับอ๋ออัปเดตเรื่องวิกทอร่านิดนึงฮะเดี๋ยววิกทอร่านิดนึงก่อนที่จะไปต่อนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับผมนี่เคลมไวตลอด <laughs> หกดาวเลเวลเจ็ดสิบเก้าครับ <laughs> ยังเก็บเลเวลไม่เต็มครับเพราะว่ากล่องหมด <laughs> ก็ อ๋ออัพ job นี่อัพ job ได้ด้วย อัพให้ดูเลยนี่ อัพเต็มหมดแล้วอัพได้หมดแน่นอนครับ นี่ครับ stat เพิ่มบาน <laughs> แล้วก็ หอกก็ครับเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> เน้นไวมากฮะ จริงๆอ่ะนี่ไงแอบ login เข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วฮะเมื่อกี้แต่ว่าอ่าอัดไม่ติด <laughs> อ่านี่ครับอ่านี่ครับวิกตอร่าของผมครับอ่าแล้วมาดูหอกกันบ้างฮะอ่าหอกครับ หอกก็เรียบร้อยฮะบวกห้าเลเวลห้าสิบ stat เต็มครับ ก็คือรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันตีง่ายจริงเลย critical ครับ attack หนึ่งร้อยสิบห้านี่คือผมไม่ได้ใช้ seal เลยนะเออผมใช้ seal ศูนย์อันเลยผมใช้ seal critical นะครับแล้วก็ใช้ seal ใช้ seal critical สี่สิบเก้าอันแล้วก็ใช้ seal accuracy นะครับยี่สิบอันเองฮะ seal attack นี่ใช้ศูนย์อันเลย อ่ะแต่ว่าผมใช้ค้อน attack ไปสองอันแล้วก็ค้อน critical ไปสี่อันครับก็คือสมิธไปแค่หกทีเองครับตีเต็มแล้วฮะด้วยความรวดเร็วเลยฮะผมมนุษย์เคมไวมากฮะที่รักของผม <laughs> อาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันบ้างเมื่อกี้แอบตอนอ่านไม่ติดแอบกดรับของไปแล้วฮะว่าในในกล่องของขวัญเนี่ยมีแจกจาก raid แฟนนะครับรวมหินรวมอะไรด้วยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอ่า มีอะไรนะ มี อ๋อ มี มีได้การ์ดนะครับ การ์ด เอ็ม อาร์ Mobius นั่นเองนะฮะ อ่า มัน มันตอนนี้มันมี collaboration เนาะ ซึ่งเกมแม่งจะปิดแล้ว <laughs> เสียใจจะบัดเลย เออ ก็ได้การ์ดมาหนึ่งใบนะฮะ ซึ่งเป็นการ์ด เอ็ม อาร์ เนาะเขาก็แจกมา แล้วก็มี login daily login bonus ทั้งหลายแหละนะครับ อ่า เรามาดูกันบ้างว่า mission มีอะไรอัปเดตมาใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ อ่า ของ mission ก็คือเพิ่ม part หนึ่งมานั่นเองก็คือ ห้าร้อย เพชรแล้วครับ แล้วก็ของอัพ อ่า ปลด limit break ทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า เอ้ย เอาเบเคนสิ เออ แล้วก็อันนี้รวม สิบ ด่านอีก ห้าสิบ ก็คือจะได้ทั้งหมด อ่า หนึ่งพัน พอดีนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน shop กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ อ่า เริ่มกันเลย shop นี่ผมยังไม่ได้กดเข้าไปดูครับเมื่อกี้ <laughs> พอดีรู้ตัวเร็ว อ้าว เมดีน่า เมดีน่า อ่ะ แปลว่ามีอายากะกับเมดีน่านะครับ ก็ อุ้ย โอดิน งานนี้เจ็บปวดแน่นอนฮะ <laughs> มี shard โอดินนะครับ shard อีฟีดนะครับ ใครอยากได้ก็ต้องซื้อนะฮะ shard เมดีน่าและ shard อายากะด้วยนะครับ pick up รอบนี้นี่เจ็บปวดเหลือเกินฮะ ข้างล่างเหมือนเดิม โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า เรามาดู chapter เจ็ด release shop บ้างนะครับ อ่า มีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ Vision Card Training นะครับ อ่า โอเค หกสิบ ได้ Magic Size M สิบ อัน มา ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ไม่ซื้อครับ Vision Card Training Pack สอง ห้าร้อย เพชรได้ Magic Size L ร้อย อัน ไม่คุ้มครับ อันนี้อะไร อ่า อันนี้ Rainbow Training อ๋อ ของเก่านะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ได้เลือก อ่า Frag Fragment ได้อย่างละร้อยอัน เอ้ย อย่างละห้าสิบอันนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็คืออย่างเดียวครับ เอา เอาหินอัพอย่างเดียวร้อยอันนะครับ โอเค แล้วก็มี อ่า Equipment อ่า มี Attack นะครับ Seal Attack โอเค อืม ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ อี เอ็กซ์ พี Q นะครับ พูดทุกครั้งอย่าซื้อนะครับ อย่าซื้อ อ่า เรามาดูอันนี้กันดีกว่า มีของเด็ดอะไรบ้าง Mobius Final Fantasy Collaboration Pack ยู อาร์ Vision Card ห้าสิบ อ๋อ ขายการ์ด ยู อาร์ อีกแล้วครับ แต่ราคา สองพัน เพชร ทำไมอ่ะ ทำไมแพง <laughs> Unit Training สองพัน เพชรอีกแล้ว ทำอะไรได้ อ๋อ ก็คือเลือก shard ได้หนึ่งตัว มันเหมือนจั่วได้ ยู อาร์ หนึ่งอันนะครับ ก็ถามว่าแพงไหมก็แพงเหมือนกันมั้ง แต่ก็มันก็เทียบกับราคาในร้านข้างล่างที่มันซื้อ shard อันนั้นแบบเราเลือกได้ครับ แต่ราคามันเป็นเพชรไง มันแพงตรงเป็นเพชรเนี่ยแหละฮะ อันนี้อะไร Death and Tooth อ้าวโอเค shard การ์ดนั่นเองฮะ สองพัน เพชร อืม แพงจังเลยอะครับ อันนี้อย่าไปซื้อเลยฮะ อันนี้อ๋อ การ์ด เอ็ม อาร์ ที่แจกมาเนาะ อ๋อ มีอันนี้อันนึง อันนี้น่าสนใจครับ อันนี้ สองพัน เพชร สิบ เม็ด เออ มีตังก็ซื้อนะฮะ <laughs> อันนี้ดีลดีครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็โอเคขาย shard การ์ดธรรมดา limited หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ใบ อันนี้ อ่า ถ้าใครรู้ว่าเป็น limited ไหมก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ บอกหน่อยนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะว่าเป็น limited หรือเปล่านะ ผมคิดว่าไม่นะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเลยไม่แน่ใจเลยว่า limited ไหมนะ โอเคก็สรุปก็คือหัวเงินเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วราคาสองเท่าด้วยฮะ รอบนี้ <laughs> ถึงจะให้กะ Growth Growth Egg เอ็ม อาร์ ก็เหอะ แต่ก็รู้สึกว่าแพงจังเลยไม่คุ้มเลย อืม ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย เงินสิบล้านใช่ไหมร้อยตัวคือเงินสิบล้าน เออโอเค อันนี้ก็เลือกได้เหมือนเดิมควรจะซื้ออันนี้แหละมั้ง ยู อาร์ Vision Card Shard เนี่ยครับ แต่ สองพัน เพศก็เจ็บนิดนึงฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกาชากันบ้างนะครับ กาชามีอะไรบ้างนะครับ อ่ากาชาอ่ามีจั่วฟรีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาจั่วกันนะครับ เฮ้ย อือหือ การันตี ไม่ได้เตรียมเพชรไว้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็รอบนี้อาจจะนอกกล้องนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวไปเติมมาทันหรืออะไรยังไง เดี๋ยวถ้ามาจั่วในในข้างในได้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งฮะ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะแยก อ่าไอคลิปแฟลนด้วยครับ อันนั้นน่าจะต้องแยกฮะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นอะไรเนี่ย step up แวบแวบ step up อืมห้า step อ๋อ เหมือนเดิมนะครับ แปดพัน เพชร การันตี ยู อาร์ นะครับ จ่ายด้วยฟรีได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะจั่วนะ เพราะว่าลดราคาผมชอบครับ Step up summon อันนี้คืออะไรไหนดูซิ อ่า ไม่ได้การันตี ยู อาร์ ด้วยครับ ได้ หกพัน ไม่ ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มครับ ได้ vision หนึ่งอันด้วย อ่า ไม่คุ้มครับ อย่า อันนี้อย่านะ ผมบอกอย่านะ <laughs> อย่านะ มัน rate up เหรอมั้ง มัน rate up โอดิน <laughs> แต่อย่านะ เออ อย่านะ เพราะมัน เพราะมันไม่ได้การันตีนะครับ โอกาสมันก็แค่โอกาสออกเฉยๆนะครับ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดู อ่า ในฟาเพลงกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อันนี้ก่อนเลยฮะ เห็นเตะตาครับ Arena Mock Up อ๋อ โอเค ก็แจกของธรรมดาครับ ไม่มีอะไร ลองเล่นดูฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรมากกว่านี้ไหม ดูซิ มีอะไร drop ไหม อ๋อ รู้สึกว่าจะได้เหรียญ Arena หรือเปล่านะ อ๋อ Create based on party formation actually used on arena อ๋อ ก็คือเป็น Arena หลอกๆนั่นเองฮะ เอา เอา top เอา top rank player มาให้เราสู้ครับ <laughs> เออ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  ก็ได้วะ อ่า นี่แหละครับ Magic Size ลงได้วันละสามครั้งนะครับ เป็นยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ ก็คือได้ Magic Size ทุกสีนะครับ เรามีโอกาสได้แบบนี้ด้วย ควรจะลงให้ครบนะครับ เพราะว่ามันได้ ห้าสิบ เพชรต่อครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ทำสาม chain นี่ ใครมีลูเซียก็สบายหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็จะเหนื่อยหน่อย แล้วลงให้ครบก่อน แล้วค่อยมาเลือกลงซ้ำเอาธาตุที่ต้องการนะครับ อันนี้แนะนำแบบนี้นะครับ อ่า มาดู quest สมุดกัน โอเค อ่ะ อันนี้ Armor Accessory Ninja Blade ของเก่านะครับ อ่า Spear Fist Gun ของเก่าเหมือนกันครับ เพราะแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตอนนี้มีให้ฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอยู่นะฮะ แต่ที่มาใหม่ก็คือ Staff Katana และ Dagger นั่นเองฮะ แจกอะไรบ้างไหนดูซิ โอ้ มี Seal Attack กับ Seal Magic อยู่ในด่านเดียวกันเหรอครับ สวรรค์สิครับ งานนี้ อ่า ต้องฟาร์มนะฮะ เพราะว่ายังไงก็ ยังไงเราก็ต้องทำ อ่า staff อยู่แล้วนะครับ แล้วอาวุธเราก็ต้องใช้ Attack Seal ด้วย เพราะฉะนั้นห้องนี้คุ้มมากๆเลยฮะ ฟาร์ม ครับ ห้องนี้สุดยอดครับ ห้องในตำนาน โอเค อ่า ส่วนช็อกโกแลตแฟน อ่า ส่วนแฟนนี่ เดี๋ยว อ่า ถ้า อ๋อ โอเค ก็คือแจก อ่า นี้ครับ เหมือนเดิม แจก อ่า ต้องทำค่าสามตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะมีด่าน แปดสิบ ด้วย อันนี้เดี๋ยวผมขอมาทำคลิปแยกดีกว่าครับ มันจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะ อ่า โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกลับไปที่กาชากันแล้วนะครับ คือหลังจากนี้กาชาผมก็จะแห้งๆนิดนึงฮะ เพราะว่าต้องเอา เพชรไป <laughs> จั่วกับ อ่า ไอไปหาฉาดของวิกตอร่านะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปการันตี อ่า ยู อาร์ Vision อีกอันหนึ่งฮะ เพิ่มมา ก็เดี๋ยวว่ากันทีหลัง โอเคนะครับ ส่วนใครอยากเติมครับ อย่างที่ผมบอกฮะ คุณภูริทัศน์นะครับ บอกว่ามาจากผมได้ลดนะฮะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราไป แลซัมมันกันก่อนครับ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา <laughs> กับจั่วฟรี รอบนี้จะได้อะไรไหม <laughs> นี่ไม่ได้อะไรอีกแล้ว วันที่ออกว่า Little Lila ครับ ในเรื่องตลกเลยครับ Little ลูลาลูลูลี่ เรียกผิดกันเป็นพันๆครั้ง <laughs> เออ เหมือนโดนแกล้ง <laughs> อืม อันนี้ครับ Step Up อย่าไปกดนะ <laughs> อย่าไปกดนะ แล้วก็ Step Up วันนี้ส่วนใครอยากได้ก็โอเค โอเค เอา เอาฟรีกันก่อนดีกว่าครับ ของฟรีครับ ไปครับ ของฟรีชอบยิ้มให้เราครับ <laughs> สมุดสีอะไรไม่ ไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ใจเหมือนเดิม <laughs> ได้อะไรก็เอาครับ ของฟรีผมชอบ <laughs> ส่วน หนึ่งพัน เพชรนี่ หืม เหลืองดีครับ ดีครับ ดีครับ เปลี่ยนบ้างไหม Secret Order ครับ อ่า อยากได้ Vow of Love จังเลย ไม่มาสักที ขาดสองใบไม่ครบสักที เป็นใบที่ใช้เยอะมากเลยฮะ แต่ได้ไม่เต็มสักที จั่วก็เยอะไม่ออกเลย อ่า มาดูกันครับ เปลี่ยนไหม อ่า ไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้โห <laughs> โดลันโด อืม เกลือเกลือนิดนึงฮะ <laughs> อืม อย่างนี้ได้ ซาบาโลนี่ครบไปแล้วฮะ อ๋อ นี่นี่อันนี้ก็ครบแล้วฮะ อ่า Secret Order ผมครบแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป อ่า Step Up หนึ่งพัน ผมควรจะกดไหมเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะหาอะไรแล้ว แต่จั่ว จั่ว จั่วลดราคาแบบนี้มันก็ มันก็น่าลุ้นเหมือนกัน โอเคครับ เอาก็เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ครั้งแรก ครั้งแรกถูกหน่อย จั่วครับ <laughs> มีฟรีอยู่ หนึ่งพันพอดีเลย ไป อี อีสมุดกี่ <laughs> ตีเงินอีกแล้ว <laughs> ขอ ยู อาร์ หน่อย เออไม่ออก เอ้ย สีทองเยอะ โอเค โอเค ผมชอบสีทองเยอะๆ มีลุ้นให้เปลี่ยน ไม่ได้เห็นมันเปลี่ยนมานานแล้วฮะ ไปครับ เกรซ ลาเมียครับ ลาเมียนี่เสียดายไม่น่าเปลี่ยน skill เลยอะครับ ของเดิมดีมากๆเลย <laughs> เออได้อีกงานละเออได้ เออ ดาบของอเดลาเป็นทีเป็นดาบทีมอาร์ที่ดีครับ ผมเอ้ยโอ้ย <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> เออเป็นดาบทีมอาร์ที่ดีครับ เพราะว่าบวกอ่า magic attack สิบห้านะครับ ค่อนข้างดีเลยฮะ สรุปก็คือว่าเกลือนะฮะ อ๋อ แต่ว่าได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาห้าเม็ด ก็ดีครับ คุ้มครับ เอ็ม อาร์ Sphere ห้า อันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งฮะ เป็นเรื่องของอ่า raid อ่าอ่า challenge ของแฟลนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงทีหลังเนาะอ่าส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีความสุขเยอะๆครับ ขอให้ทุกคนโชคดีที่จั่วอะไรก็อยากได้ก็ได้หมดเลยฮะ ผมอวยพรทุกวันเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ